มาดูข่าวดีกันบ้างก่อนหน้านี้ที่ทีมข่าว MONO29 ของเรานำเสนอเรื่องราวของเด็กพิเศษที่ถือมีดถือปืนไปเดินไปมาหน้าโรงเรียนแถวสำโรงสมุทรปราการนะครับสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านคุณครูและนักเรียนแถวนั้นล่าสุดทีมข่าวของเราพร้อมกับสำนักงานพม.รวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปช่วยเหลือน้องแล้วครับ ทีมข่าว MONO29 ลงพื้นที่พร้อมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.ประจำจังหวัดสมุทรปราการและทางเทศบาลตำบลบางปลานะครับไปที่ทำงานของผู้ปกครองเด็กพิเศษคนดังกล่าวเด็กพิเศษคนนี้แหละที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้เดินถือมีดถือปืนแก๊ปไปไปมามา เจ้าหน้าที่ก็ไปพูดคุยถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาให้กับทุกฝ่ายซึ่งวันนี้เด็กคนนี้ก็มาพบกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ นางสุธารัตน์ทองพินิจนักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคุณย่าของน้องและได้โทรคุยกับคุณพ่อแล้วเบื้องต้นได้ให้ผู้ปกครองปรับการดูแลเด็กคนดังกล่าวให้ใกล้ชิดมากขึ้นและทราบว่าน้องได้รักษาตัวที่โรงพยาบาลยุวประสาทอยู่แล้วมีบัตรคนพิการอย่างถูกต้อง วันนี้เจ้าหน้าที่ได้พาคุณพ่อและน้องเดินทางไปที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการโดยศูนย์ฝึกอาชีพแห่งนี้คล้ายๆกับเป็นโรงเรียนประจำนะครับเพื่อให้เด็กพิเศษที่มีลักษณะคล้ายๆกับน้องคนนี้นี่แหละได้เข้าไปฝึกทักษะ แล้วทางคุณครูก็ได้พูดคุยทำความเข้าใจให้คุณพ่อและให้ตัวน้องฟังแล้วว่ามาเรียนที่นี่มาอยู่ที่นี่เนี่ยจะเป็นอย่างไรครูจะสอนอย่างไรฝึกอาชีพเป็นอย่างไรคุณพ่อยอมรับเลยนะครับว่าตอนแรกเนี่ยไม่กล้าให้ลูกชายตัวเองมาที่ศูนย์ฝึกแห่งนี้เพราะว่าเป็นห่วงแต่พอมาได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่มาคุยกับคุณครูแล้วรู้สึกว่าที่นี่ดีกว่าที่คิดเอาไว้แล้ววันนี้ก็กรอกใบสมัครไว้เลยนะครับรอทางศูนย์ฝึกเรียกตัวมาอีกทีวันนี้ต้องกลับไปพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวลูกชายอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
ตอนแรกคุณพ่อก็คิดเป็นห่วงน้องจะเอาน้องมาอยู่ที่นี่นะคะพอมาเจอสภาพจริงคุณพ่อบอกโอ้ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ
มันก็ดีนะ
ดีด้วยค่ะน้องจะได้ฝึกทักษะฝึกอาชีพด้วยนะคะทางด้านนายวินัยเก่งสุวรรณผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการพระประแดงยืนยันค่ะบอกว่าศูนย์พัฒนาแห่งนี้ไม่ใช่พื้นที่คุมขังหรือการกักบริเวณนะคะที่นี่เปรียบเสมือนโรงเรียนค่ะเป็นโรงเรียนของเด็กพิเศษน้องๆจะได้มาฝึกทักษะนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้เหมือนกับคนปกติซึ่งทางศูนย์ฝึกแห่งนี้จะมีการประสานงานกับผู้ประกอบการในหลายจังหวัดเลยนะคะหากต้องการแรงงานก็จะส่งเด็กที่ฝึกทักษะไปทำงานด้วยค่ะ
แนะนำคุณพ่อไปว่าให้กลับไปฟื้นฟูจิตใจน้องๆก่อนเพราะน้องเขาอาจจะรู้สึกผิดว่าไปทำอะไรผิดแล้วจับมาศูนย์นี้ ซึ่งทางเราก็พยายามว่าศูนย์นี้ไม่ใช่ศูนย์กักกันไม่ใช่น้องไปทำผิดแล้วเอามาไม่ใช่ คือใครเขาอยากมาที่นี่เพื่อมาเรียนมาฝึกอาชีพเพราะเราเป็นศูนย์ฝึกอาชีพ
หลังจากทีมข่าว MONO29 ลงพื้นที่ไปทำข่าวตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็ได้เป็นกระบอกเสียงด้วยนะเราก็ถือโอกาสสะท้อนปัญหานี้ไปยังนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.จนนำมาสู่คำสั่งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำจังหวัดสมุทรปราการนี่แหละลงพื้นที่ไปช่วยแก้ไขปัญหาความหวาดกลัวให้กับเด็กๆผู้ปกครองรวมถึงคุณครูของโรงเรียนย่านสำโรงรวมถึงช่วยเหลือเด็กพิเศษรายนี้ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะครับเราก็ภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งอย่างน้อยทำให้สังคมดีขึ้นทำให้น้องที่เป็นเด็กพิเศษได้รับการดูแลอย่างถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปที่ศูนย์ฝึกซะส่วนคุณครูนักเรียนที่หวาดกลัวกับการที่น้องไปถือมีดถือปืนอยู่หน้าโรงเรียนเนี่ยก็จะได้สบายใจมากขึ้นด้วยผู้ปกครองเองก็อุ่นใจอยู่ในมือของเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะ อืม